ตึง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 โอ้โหวันนี้มาเหมือนบรรยากาศครึ้มๆมากเลยฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คุณนกครับ CNroof on air ครับ วันนี้ฮะอยู่กันที่ไหนครับคุณนก
หมู่บ้าน
หมู่บ้านฟ้าปิยรม
บ้านฟ้าปิยารมณ์นีว่า
นีว่า ลำลูกกาคลอง
ลำลูกกาคลองหก
คลองหกลำลูกกาคลองหกแต่วันนี้มาเนี่ย <laughs> พามาดูหลังคาอีกแล้ว แต่
หลังไหนดี
นั่นแหละสิ มันหลังไหนอะ
วันนี้จะมาดูหลังนี้ขวามือ
อ๋อหลังนี้ขวามือเหรออ๋อ
ใช่แต่ว่าถ้าหลังนี้ก็คือของเราด้วย
อ๋อก็คือทำกันอ๋อก็ถึงว่าอยู่งานคุ้นๆหมดเลย อ๋ออันนี้คือขวามือนี้นะอ่ะเพื่อนๆครับยังไงเข้ามาแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะแล้วก็ขอบคุณนะครับที่มาคอมเมนต์ของพวกเรานะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่าหลังนี้มันมีอะไรพิเศษ โอ้โห นี่ตอนนี้เรามาดูใกล้ๆงานสวยมากเลยครับคุณนก บ้านหลังนี้เป็นยังไงครับ
โครงนี้จะจบอยู่ในโปรโมชั่นเลยก็คือไม่มีในกรณีที่บวกเพิ่ม
จบในโปรโมชั่นไม่มีกรณีบวกเพิ่ม
ใช่เป็นหลังคาเมทัลชีท Pu form
ครับ
พันแปดร้อยต่อตารางเมตร แถมรางน้ำท่อน้ำทิ้งเสาเดี่ยวสี่นิ้วคูณสี่นิ้ว
แถม
ค่ะ
เสาเนี่ยนะ
ใช่แล้วก็เดินไฟฟรีสองจุด
คู่หน้าเนี่ยนะ
ลูกค้าซื้อโคมกับหลอด
เดินไฟฟรีอีก
ใช่
สองจุดลูกค้าซื้อเพียงแค่โคมกับหลอดเช่นเดิมนะครับโอ้โหนี่คืออันนี้เดี๋ยวก่อนโครงนี้ เอ่อเหล็กด้านหน้าเป็น
เหมือนเดิม เหล็กเบิ้ลซ่อนรางซ่อนแผ่น
เหล็กเบิ้ล ซ่อนรางซ่อนแผ่นสไตล์โมเดิร์นนะครับ ก็คืออ๋อนี่รางน้ำจะอยู่ข้างในเนาะก็ยังซ่อนอยู่เหมือนเดิมนะครับโครงสร้างนี้วัสดุเป็นอะไรนะ
ใช่ วัสดุมุงแผ่นหลังคาเป็นเมทัลชีท Pu form หนาหนึ่งนิ้ว
เมทัลชีท Pu form หนาหนึ่งนิ้วมีเพื่อนๆหลายคนสงสัยครับเมทัลชีทครับเมทัลชีท Pu form เนี่ย เวลาข้อดีของมันนะครับ ที่เรารู้ๆกันอยู่นะที่ผมรู้นะก็คือมันคลายความร้อนได้เร็วมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่เป็นกระเบื้องที่จะอมความร้อนได้แล้วก็เวลาพอแดดเผานานๆตกเย็นๆเนี่ยบ้านคุณก็จะร้อนนานแต่คราวนี้ เนี่ย มันเหมือนมีฝนอะ มันมันทนฝนไหมมันกันฝนได้ดีไหม
มันทนฝนไหม มันเป็นเมทัลชีทมันเป็นเหล็กรีดลอน
เป็นเหล็กรีดลอน
ใช่ พัฒนาโดยการบุฉนวน บุ Pu form กันเสียงกันความร้อน
อื มมันก็ลดเสียงให้ด้วยแล้วก็ลดความร้อนได้ด้วย
ใช่แล้วก็ ถามว่าพัฒนาดีกว่าจากสมัยก่อนจากกระเบื้องลอนเนี่ยก็คือลดของในเรื่องของรอยต่อด้วย
อ๋อรอยต่อของเขา
ใช่เนื่องจากเมทัลชีทเนี่ยจะกว้างอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปด เซนหน้ากว้างใช่ส่วนความยาว
หน้ากว้างเนี่ยครับเพื่อนๆครับหน้ากว้างเจ็ดสิบแปดเซน
ค่ะ ส่วนความยาวนี่ก็คือสั่งตัดตามตัวบ้าน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นรอยต่อเขาก็จะมีอยู่แค่
เฮ้ย แค่
อย่างถ้าอย่างเงี้ยก็แค่ไม่กี่แผ่น
เออ อ่าฮะ
ซึ่งลดปัญหาเรื่องรอยต่อไปด้วยดีกว่าที่มั้นเป็นเล็กๆแล้วต่อกันมันก็รอยต่อเยอะ
ใช่ โอ ใช่ใช่ใช่เพราะเพื่อนๆนึกถึงกระเบื้องสมัยก่อนหรือว่างานหลังคาสมัยก่อนเนาะก็จะเป็นแผ่นต่อแผ่นนะเนาะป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 ะไปซ้อนกันไปเรื่อยๆแต่อันเนี้ยข้อดีคือ
ใช่ ใช่
คือแผ่นเขายาว
ใช่
คืออย่างเงี้ยบ้าน
จำนวนแผ่นมันก็จะเลยน้อย
บ้านนี้กี่ตารางนะ สาม
หลังนี้คร่าวๆสามสิบสามตารางรวมทั้ง terrace หน้าบ้านด้วย
อ่าตีสักสามสิบสามตารางเมตรนะครับเพื่อนๆแล้วลองดูนะฮะหน้าหน้ากว้างขนาดนี้มันก็แค่ไม่กี่ไม่กี่แผ่นเองเนาะ
ใช่อย่างนี้
อืมก็ถือว่าน้อย
หกแผ่น
แต่ยาวเลยคราวนี้มันก็ไม่มีรอยต่อรอยอะไรที่มันเยอะแยะเนาะทำให้การรั่วซึมของน้ำมันมันน้อยลง
ใช่ ก็ ในส่วนของเมทัลชีทนี่จะเป็นเหมือนแผ่นประกบด้วย
นะครับ อืม
เขาจะมี ปีกประกบแผ่นต่อแผ่นอยู่แล้ว
อื
ซึ่งเขาปก
ม
ปกป้องเรื่องน้ำเรื่องอะไรอยู่แล้วใช่
อ๋อก็กันน้ำเลยป้องกันการรั่วซึมตามรอยต่อเนาะโอ้ถือว่าดีครับถือว่าดีทีเดียวอันนี้สวยมากเลยแต่อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นเอ่อเอ่อสีขาวเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้
อันนี้เราเราเลือกสีได้เอง
อันนี้ลูกค้าก็เลือกให้เป็นสีเดียวกับตัวบ้านมันดู
ใช่ไหมครับ
smooth ดู soft
ครับครับมองมาเพื่อนๆดูจากภาพแล้วนะครับเห็นว่า
ใช่ ถ้าดูแล้วก็จะดู clean ลืนกลมกลืนลูกตาไปเหมือนกับหลังนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวจะให้ดูอีกหลังหนึ่งเอ่อหลังฝั่งซ้ายมือตรงนี้เป็นสีเทาขาวนะคะ
อืมกลมกลืน นะครับ ถูกถูกถูกผมรู้สึกว่า
เป็นหน้าเต็มก็คือจากโรงรถมาถึง terrace หน้าบ้าน เสาจำเป็นต้องมีสามเสา ส่วนอีกโครงสร้างหนึ่งจะเป็นโครงสร้างตัว L ฝั่งขวามือ ก็คือจากโรงรถ แล้วก็เชื่อมต่อไปยัน terrace นิดนึง ซึ่งจะให้สังเกตว่าจะมีแค่สองแบบนี้ อย่างถ้าเป็นรูปตัว L เนี่ย เสาส่วนมากก็จะมีแค่สองต้นคู่หน้า ส่วนโครงเล็กเนี่ยจะเป็นพวกเท้าแขนหรือว่าเหล็กยึดบนแทนค่ะ
โอ้คุณนกครับในส่วนนี้เป็นส่วนยังไงเอ่ย
อันนี้จะเป็นส่วนของ terrace หน้าบ้าน
ครับผม
ก็คือต่อ อันนี้โครงนี้เดี๋ยวดูภาพรวมอีกทีนึงจะเป็นโครงตัว
อือหือ
L อย่างที่เราเรียกกันใช่
อ๋อนี่โครงตัว L
เป็นโรงรถแล้วก็จะ
อือหือ ต่อมาทางเทเล
ขยายมาตรง terrace นิดนึงมันจะเป็นรูปตัว L ซึ่ง terrace นี่เขาต้องการแค่
อืม
บังฝน
อ่าฮะ
เพิ่มขึ้นมาจากของเดิมของหมู่บ้านอีกแค่นิดเดียว
อือหือ นิดเดียวเนอะอืมแต่ดีนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานพื้นที่ใช้สอยด้านบ้านของท่านได้นะครับตั้งได้นั่งเล่นได้เนาะฝนไม่สาดเข้ามาเนาะ
ค่ะ ถ้าลูกค้าอย่างที่บอกถ้าลูกค้าทำโรงรถแล้ว แนะนำว่าให้ทำตรงนี้ด้วยเพราะว่าในส่วนที่หมู่บ้านให้มาน่ะ
อืม
มันมันจะพอดีกับปูน terrace บ้านพี่เลย
ขออ๋อ
ซึ่งเวลามันมีฝนจริงอ่ะ
ครับผม
มันปลิวเข้าไปแน่นอน
แน่นอนครับมันก็จะมีละอองเข้าไปแน่นอนแต่เพิ่มตรงนี้มานะครับทำให้ตรงนี้มันมีพื้นที่ให้คุณนั่งเล่นได้
ใช่ ใช่ถ้าว่ามันมันโดนละอองโดนน้ำเนี่ย อย่างน้อยมันก็ยังไปไม่ถึงปูนเราจะได้ไม่เฉอะแฉะ
ถูกต้องครับ เขาเรียกว่ามันไม่กระกระเด็นเข้าไปหรือกระเซ็นเข้าไปนะครับแล้วก็ตรงนี้
ใน ค่ะ ในส่วนที่แนะนำนะถ้าเป็นตรงเนี้ย
อือฮึ
จริงๆแล้วควรที่จะยื่นประมาณเมตรหนึ่งเมตรห้าสิบหรือเมตรแปดสิบ
อ่ะเมตร
จากแรงหันเหของลม
อื
ค่ะ
มมันก็จะทำให้เขาเรียก
ให้มันพ้นน้ำไม่งั้นเราก็จะวางของรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็แฉะ
อืม อืม สั้นไปก็ก็ไม่ช่วยอะไรหรอกใช่ป่ะถ้าสั้นไปเวลาถ้าไอ้เรื่องแดดเรื่องฝนเนี่ยไอ้เรื่องแดดไม่เท่าไหร่ไอ้ฝนเนี่ยน้ำกระเด็นเนี่ยมันจะมี
ใช่ ใช่ถ้าลองฝนตกจริงๆแล้วอ่ะต้องลองใช้ชีวิตอยู่จริงๆอันนี้ก็คือสิ่งที่เรา
ถูก ใช่ครับบางที ทำไปแล้วอืมบางคนทำไปเอ้ยทำแค่นี้พอเอ้า
เตือนและแนะนำไว้ <laughs>
ไอ้แดดอะบังได้แต่พอลาฝนละอองกระเด็นเนี่ยถูก
ใช่เขายังยังนึกไม่ออก ค่ะ
นะครับเพื่อนๆลองคิดดูนะครับนึกภาพตามนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็เป็นแขน
ใช่ค่ะ
แหมคิดจริงๆ แขนแขนนะ
ใช่อันนี้ก็คือซ่อนท่อ
อืม อือหือ
ไต่มาตามแขน
ไต่มาทำแขนท่อก็ยังเป็นขนาดเหมือนเดิมมาตรฐานของเรา
แล้ว ค่ะสองจุดห้า
ท่อ พี วี ซี สองจุดห้า นิ้วครับเราใหญ่โตแน่นอนระบายน้ำได้ดีนะครับแม่สุดยอดครับสวยมากเลยทีเดียว
ก็คือสองหลังนี้ก็จะดูคลีนดูสวยถ้าเกิดว่าเดินมาเนี่ยมันจะไม่ดำดุไม่เป็นส่วนของต่อเติมมันจะ smooth ไปกับบ้านเลย
อืม อืม จริงๆดู
จะดูเนียน
ดูรู้สึกว่าเป็นเหมือนเหมือนบ้านของโครงการเขาทำออกมาเลยอะ
ใช่
เนี่ยเพื่อนๆลองนึกนะเราเนาะดูเนียนตาใช่ครับ
ดูเย็นดูเย็นตาถ้าใช้สีขาวบ้านส่วนโครงนี้นี่หุ่นโครงสร้างเขาให้มาสูง
อืมผมดูว่า
มันจะรู้สึกโปร่งมาก
โปร่งมากผมบอกเลยว่าโปร่งมากแล้วอยู่อยู่แล้วผมชอบแบบอะไรที่ไม่อึดอัดอะมันดูโปร่งมากคือทั้งเป็นหลังคาทึบก็จริงนะทึบแสงก็จริงแต่ถามว่าด้วยความสูงโปร่งของของของโครงสร้างทำให้
ฟิลไม่มืด ใช่
ถ่ายเทอากาศได้ดีผมชอบมากเลย และนี่ก็คือทั้งหมดของบ้านหลังนี้ครับเพื่อนๆครับถือว่าสวยงามเลยทีเดียวและลงตัวมากๆนะครับคุณนกครับมาถึงที่ทุกคนรอคอย งบประมาณในการใช้จ่ายครับหลังนี้
งบประมาณหลังนี้ คร่าวๆ
ครับ
คร่าวๆลงรถบวกเทเลสตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณสามสิบสามตาราง
สามสิบสามตารางเมตร
ใช่ก็คือคูณราคาวัสดุมุงได้เลย หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยจะจบอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น บาท
เดี๋ยวขออีกทีนะเอ่อเป็นเมทัลชีท Pu form
Pu form หนึ่งพันแปดร้อย ต่อตารางเมตร
พันแปดร้อย บาทต่อตารางเมตร
ใช่ก็คือโครงนี้
บ้านหลังนี้สามประมาณสามสิบสามตารางเมตรเบ็ดเสร็จรวมอยู่
ค่ะ ประมาณ หกหมื่น
หกหมื่น ได้แบบนี้
ใช่ค่ะพร้อมจบไม่มีเพิ่มเสาแต่งไม่มีการลงเข็มก็คือจะไม่มีบวกเพิ่ม
ไม่มีบวกเพิ่มแล้วจบเน็ตเน็ตแหละ
แล้วก็จะไม่มีบวกจุกจิกในเรื่องของรางน้ำท่อน้ำแฟลชชิ่งหรืออะไรอย่างนี้
ไม่มีแล้วก็คือแค่นี้คือคุณจบเลยคุณจ่ายมาคุณกำมาเลยหกหมื่นบาทคุณได้หลังคาแบบนี้ไปเลยนะครับเพื่อนๆครับ
พร้อมจบไปเลย ค่ะ ค่ะพร้อมใช้งานไปเลย
โอ้โหถือว่าดีมากเลยทีเดียวนะครับและยังไงครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับเรียกว่าเออในเพจตอนนี้เรามีสองเพจแล้วเนาะ เราต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเรามีสองเพจนะบางคนยังงงนะครับมี CNroof ปกตินะครับมี CNroof อันหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งอันหนึ่งนะครับอีกเพจหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็น CNroof Plus นะครับ อย่าไปตกใจนะคิดว่าเอ้ยใครปลอม CNroof เปล่าไม่ใช่ครับเรามีสองเพจนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยนำเสนอในในส่วนของ CNroof Plus ให้ดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ฮะเป็นไงบ้างฮะกระแสตอบรับในการใน Facebook Page
ตอนนี้ถือว่าหนักมาก
หนักมากเลยนะฮะ
เพราะว่าเนื่องด้วยน่าจะลูกค้ามีผลกระทบในเรื่องของหน้าฝน
ใช
ต่างค่นต่างโดนแล้วก็เลยคิดว่าฉันควรที่จะทำ
ถูกต้องครับ
ก็เลยมาเยอะกว่าเหมือนฤดูอื่น
อืมก็คือใครที่คิดจะต่อเติมด้านบ้านด้านบ้านของท่านหรือว่าด้านข้างของท่านเนาะเพื่อรับหน้าฝนเนาะใกล้เข้ามาแล้วนะครับก็ลองติดต่อดูนะครับคุณนกนี่คอยให้คำปรึกษาอยู่เนาะเราก็มีทีมงาน CNroof คอยตอบคำถามให้นะครับ
ค่ะ
ตอบไม่ทันอย่าโกรธกันนะครับค่อยๆกันฮะอย่าอย่าใจร้อนนะครับเดี๋ยวเราจะตอบให้ทุกคนนะครับเอาละครับวันนี้นะฮะอย่างที่บอกกันไปครับ เลือกสิ่งที่ใช่ในสไตล์ที่คุณชอบ CNroof จะทำในสิ่งที่คุณฝันเพื่อบ้านเป็นบ้านที่น่าอยู่อย่างแท้จริงครับวันนี้ผมกับคุณนกลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปไปแหมเหมือนกันเลยนะเมื่อกี้เราดูไม่ออกเลยอ่ะเหมือนกันเป๊ะๆเลยอ่ะเหมือนเป๊ะๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้ดู